เตย หัตถยาบำรุงสุขกับซีซั่นที่ สาม ใน โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซีถือได้ว่าเป็นกำลังหลักของทีม จากเมืองคาริยะจังหวัดไอจิ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเตย หัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วทีมชาติไทยที่เข้าร่วมทีม โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซีมาตั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง โดย โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซีนั้นถือเป็นทีมระดับกลางของลีก ผลงานซีซั่นที่ผ่านมาในฤดูกาลปกติ พวกเธอจบในอันดับที่ แปด ของตารางคะแนน จากการลงสนาม สามสิบสาม นัดมี สามสิบเก้า แต้ม อย่างไรก็ตาม ออโต้บอดี้ควินซีก็ถือว่าขยับตัวได้เร็วในช่วงปิดซีซั่น เนื่องจากมีการเปลี่ยนตัวนักกีฬา import จากซีซั่นที่แล้วใช้ดานิเล่ คัตติโน บีหลังทีมชาติสหรัฐอเมริกา แต่ปีนี้ ออโต้บอดี้ควินซีได้เปลี่ยนมาใช้รีเซ่ฟานเฮกเก้ บีหลังชาวเบลเยียม ที่ในซีซั่นที่แล้วอยู่กับทีมฮิซามิสึสปริง ทีมในศึกวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นเช่นกัน แน่นอนว่าการปรับตัวไม่น่ามีปัญหา เพราะเล่นอยู่ในลีกนี้อยู่แล้ว แต่ต้องมาดูกันว่าเธอจะเข้ามาประสานงานกับเตยหัตถยาบำรุงสุขและเพื่อนร่วมทีมได้ขนาดไหน และจะช่วยยกระดับของ โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซีได้หรือไม่ในซีซั่นนี้สำหรับผลงานที่จับต้องได้ครั้งล่าสุดของ โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซีต้องย้อนไปถึงซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด เลยทีเดียว ซึ่งครั้งนั้นพวกเธอสามารถคว้าแชมป์ Emperor Cup มาได้ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จเดียวในรอบเกือบ สิบ ปีของทีมเลยก็ว่าได้ ขณะที่เกมแรกในซีซั่นนี้ของเตยหัตถยาบำรุงสุขกับต้นสังกัด โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซีจะเป็นการบุกไปเยือน เจ ที มาเวลัส ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เริ่มการแข่งขันเวลา สิบสี่ นาฬิกา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก sport ทู ไอ ดี ดอท เน็ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ